สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ หก เมษายนนะครับ สำหรับอังกฤษออกผลประมาณ สี่ทุ่มสามสิบหกนาทีครับ เขาจะค้างที่ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็จะดีดที่ สี่ทุ่มสามสิบหกนาที อังกฤษเมื่อคืนเจาะเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้จะเป็นเช่นไรครับ ฝากไว้ครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับ ดูให้ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะ อังกฤษเปิดที่ลบนะครับ สามสองห้า สามสองห้าสี่เจ็ด ครับ สามสองห้าสี่เจ็ด วันนี้เด่นสุด สองครับ เด่นสุดสอง ขาลูดวิ่งบนลูดล่างจัดสองครับ จัดสอง หนึ่งสอง หกศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์ จับที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกเบาๆนะครับ ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์ อ่ะ หนึ่งศูนย์ หกสอง โอเค หกสอง หนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์ครับ แล้วก็ติดสองสองไว้ครับผม เผื่อเบิ้ลครับ สัญญาณเบิ้ล สัญญาณเบิ้ล มัดสามเข้าไปครับ ร้อยมัดสาม ก็จะเป็น สามหนึ่งสอง สามหกศูนย์ สามหกสอง สามหนึ่งศูนย์ สามเจ็ดสอง สามศูนย์ศูนย์ สามสองสอง อันไหนที่หามเล่นให้ตรงครบทุกประตูนะครับ เช่น เช่นอะไร อ๋อ สามศูนย์ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์สามสาม อ่า ใช่ครับ สาม สามสองสอง เท่ากับ สองสามสาม อ่า ใช่ครับ ใช่ โอเคครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ และเจอกันที่เยอรมันครับผม สวีดัสสวัสดีครับ